ใหม่อีกหนึ่งคันสีดำเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 สวยเดิมแท้นะครับคันนี้ผมเช็คให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 คันนี้เลขไมล์แค่110,000เฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละแค่ 60 กิโล เครื่องไม่ช้ำรถหน่วยงานประวัติศูนย์เดิมๆนะครับเดิมๆทุกจุดคันนี้ผมเช็คให้แล้วนะกระจกเดิมแท้รอบคันนะครับทุกบานภายในสะอาดสะอ้านนะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างแบบนี้ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับเป็นรถประวัติศูนย์ที่มาที่ไปอย่างชัดเจนใครกำลังมองหารถสีดำนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนี่ดึงให้ดูนะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆไล่เรียงกันไปแบบนี้นะครับไม่มีโป๊สีไม่มีเคาะไม่มีทำใหม่สวยเดิมแบบนี้ด้านหลังก็สะอาดสะอ้านนะครับคันนี้ฟรีดาวผ่อนแค่ ฟรีดาวผ่อนประมาณ 7,400นะครับราคา 439,000 ใครกำลังมองหาสีดำหล่อๆแบบนี้เข้ามาแล้วก็อย่าพลาดกันคลิปนี้รีวิวให้ละเอียดเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือ2ทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1เสรีไทย68แยก1มีนบุรีคลังรถมือ2ที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีนะครับมีรถมือ2ประมาณสัก400คันแล้วก็มี Altis แบบเนี้ยที่พี่ๆอยากได้เนี่ยประมาณ60กว่าคันเลยนะครับสีดำเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ล้างยังไม่เก็บงานยังไม่ปรับสภาพเดี๋ยวจะพาให้ดูนะครับแบบตรงไปตรงมาแบบบริสุทธิ์ใจนะครับว่ามันเดิมไหมมันน่าใช้หรือเปล่าคันนี้นะครับเป็น Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G สีดำหล่อๆแบบนี้นะครับนี่สีดำนะครับนานๆเข้ามาทีนะครับแล้วก็ราคามันจะแข็งกว่าสีบรอนซ์เงินนิดหน่อยนะครับใครอยากได้สีดำไมล์ไม่เยอะนะคันนี้เลขไมล์เพียงแค่ 110,000 กิโลนะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 รถปลดระวางนะครับคันนี้ รถเช่าหมดสัญญารถปลดระวางนะครับที่มาที่ไปชัดเจนเข้าศูนย์ทุกๆ 10,000 กิโลสบายใจได้หายห่วงนะครับพวกนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับเช็คระยะตรงๆนะครับเคลมประกันก็ป.1 ซ่อมห้างดังนั้นเราจะตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปได้อย่างชัดเจนรับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไม่เพชรยนต์คันรถสวยคุณภาพเกรด A ให้แล้วนะครับสบายใจได้นะคลิปนี้ผมนะครับผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมาเดี๋ยวเช็คให้พี่ๆก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมี Apple Auction มาตรวจให้อีก274 จุด บอดี้ภายนอกนะครับห้องโดยสารภายในเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้าและโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมพาไปรีวิวคันนี้แบบละเอียดยิบเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองมาด้านหน้านะครับกระจังหน้าแบบนี้เป็นตัวโฉม Minor Change นะปี 17 18 19 ต้นปี ผมเมี่ยมเงาเงาแวบๆแบบนี้นะครับไม่มีรอยชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับกันชนหน้านะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วมีเป็นสีดำนะคาดตรงกลางนะซ้ายไปขวาเลยนะครับแล้วก็ ไฟนะครับเป็นโคมไฟ multi-reflector นะครับมี daylight ให้แล้วนะเป็นโฉมแรกของ 1.6G นะที่มี daylight ให้ตรงนี้ไฟเลี้ยวอยู่ในตัวโคมไฟ multi-reflector แบบนี้เลยนะครับสามเหลี่ยมโคมสวยๆนะครับสีดำนะหายากนะแล้วคันนี้ไมล์ไม่เยอะนะไมล์แค่ประมาณสัก100,000 100,000รถประมาณ5ปีนิดๆนะครับก็จะเฉลี่ยใช้งานต่อเดือนนะประมาณสักเดือนละ 1,800 เฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละ60กิโลถือว่าไม่เยอะนะครับเหมือนเราขับไปทำงานเนาะ ครั้งละ30โลนะไปกลับนะมีขับไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์บ้างอะไรแบบนี้ก็เฉลี่ยใช้อยู่ประมาณนี้นะครับวันละ60กิโลไม่เยอะไปไม่น้อยไปนะครับบางทีรถถ้าสมมติรถ5ปีเราไปเจอไมล์วิ่ง 10,000 20,000เนี่ยผมมองว่ามันน้อยเกินไปนะครับมันน้อยเกินไปแล้วเนี่ยพวกของเหลวมันไม่ได้ไหลเวียนเข้าเครื่องยนต์บ่อยๆนะมันจะมีอาการในอนาคตได้แต่แบบนี้นะครับใช้งานตลอดแต่ใช้งานไม่หนักเครื่องไม่ช้ำนะครับประวัติศูนย์แบบนี้ชัวร์กว่า แน่นอนนะครับอ่ะสามเหลี่ยมคมนะครับฝากระโปรงสวยๆเลยนะกระจกเดิมแท้โตโยต้าอ่ะคันนี้ผมเดินเช็คให้ก่อนรีวิวแล้วนะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับอ่ะโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะครับล้อแม็กเงาเงานะล้อแม็กเงาเงานะครับ เป็นแม็ก16 นิ้วนะครับดำเงาปัดโครเมียมมีดิสเบรกให้ทั้ง4ล้อแล้วตัวยางเป็นยางดันลอปปี 23 นะเป็นยางใหม่ปี 23 นะใช้งานต่ออีกยาวนะครับ สะพานยางนะลึกๆแบบนี้นะใช้งานต่อได้อีกยาวๆเลยนะครับโลโก้ต่างๆอยู่ครบๆกระจกพับข้างนะครับ ได้แบบปรับไฟฟ้าแล้วนะเวลาเราล็อกรถเนี่ย มันพับเก็บเองนะครับมันเป็นออโต้นะสำหรับปี 18 นะครับแล้วก็ล็อกปลดล็อกรถเนี่ยมันกางออกเองนะครับฟังก์ชันปี 18 ที่เพิ่มมาจากปี 17 มี 2 อย่างนะครับ 1 กระจกพับข้างแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็2นะครับกระจกหน้าเนี่ยจะเป็นแบบเก็บเสียงนะครับจะเป็น acoustic glass นะครับลดเสียงรบกวนภายนอกได้ดีกว่านะครับก็แนะนำนะถ้าซื้อปี 18 ไม่ควรกระจกเจอเปลี่ยนนะครับแบบนี้กระจกเดิมแบบนี้คุ้มค่ากว่าแน่นอนสามเหลี่ยมโคมบนล่างสวยๆนะครับสวยๆเลยคันนี้โป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิทล้อหลังไม่มีรอยเบียดนะครับดอกยางแน่นๆตึงๆนะครับเป็นอีกหนึ่งสีนะที่ต้องบอกเลยว่าสวยหายากแล้วนานๆเข้ามาทีนะครับอัลติสสีดำนะครับขับไปไหนก็ดูเท่ดูหล่ออย่างแน่นอนนะ อ่ะด้านหลังนะครับโลโก้ต่างๆนะสัญลักษณ์ 1.6 รุ่น G นะครับสัญลักษณ์โคโรล่านะครับไฟท้ายแบบ light guide นะครับโครเมียมนะปัดจากซ้ายไปขวาแบบนี้นะแล้วก็ด้านหลังนะครับสามารถเปิดเป็นแบบท้ายไฟฟ้าแบบนี้ได้เลยสะดวกนะครับสะดวกหัวน็อตด้านหลังนะคมๆนะครับไม่มีรอยแกะนะคมๆไม่มีรอยแกะซีลซิลิโคนสปอตเมนอาร์คนะครับด้านหลังตรงนี้ไทโคอิโตะอยู่ครบๆนะครับซีลซิลิโคนนะแล้วก็ตรงนี้นี่รูระบายอากาศเวลาขึ้นรูปเหล็กไม่มีเคาะไม่มีโป๊สีไม่มีทำใหม่ แบบนี้เดิมๆแน่นอนหัวน็อตคมๆแบบนี้นะครับหัวน็อตคมๆแบบนี้อ่ะนี่ครับกระจกหลังก็แท้เดิมนะครับไล่ฝ้าใช้ได้นะเดี๋ยวจะเช็คให้ก่อนสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับไฟท้ายแท้เดิมของไทโคอิโตะนะครับด้านหลังนี่ด้านหลังสีเดิมๆสวยๆนะ พรมสักหลาดนะครับอยู่ครบๆนี่ตรงนี้นะครับสีเดิมๆไม่มีทำนะครับไม่มีทำ นี่สปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับเครื่องมือแม่แรงนะตัวล้อนะอาจจะมี รอยเลอะๆบ้างนะครับเดี๋ยวเราทำความสะอาดให้ นี่ครับสปอนเมนอาร์คด้านหลังนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันนะซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับประวัติดีประวัติแท้รถศูนย์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์ก็ไม่รถมือสองต้องบอกงี้ซื้อที่ไหนก็ได้นะครับแต่อยากซื้อแบบความสบายใจใช้ได้อีกหลัก10ปีนะครับซื้อกับที่บริษัทที่ไว้ใจได้เช่นเพชรยนต์นะครับเปิดทำการมา23ปีแล้วนะครับแล้วก็ผมนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมาเช็คทุกคันนะครับเรามีจัดซื้อเช็คให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้อีกคันหนึ่งว่าคันไหนซื้อได้ซื้อไม่ได้นะครับแล้วก็ คันไหนที่มันแบบ สวยสุดในรุ่นผมใช้คำนี้ดีกว่าเช่นมันเข้ามา10คันเนี่ยคันไหนเป็นทีเด็ดคันไหนที่ผมมองแล้วว่ามันโอเคเนี่ยแชทมาเดี๋ยวผมคัดแล้วส่งให้ดูนะครับจะได้รับการกรองอีกทีนะดีกว่าเรามากรองเองนะครับเดี๋ยวผมช่วยกรองนะครับเห็นรถทุกวันนะครับดูรถทุกวันถ่ายคลิปทุกวันนะครับจะรู้ว่าข้อแตกต่างนะว่าคันไหนเนี่ยที่มันเข้ามาพร้อมๆกันเป็นรุ่นเนี่ยคันไหนมันสุดในรุ่นนะเดี๋ยวจะคัดให้พี่ๆนะครับแอดไลน์ ID PEK152 หรือโทร 0659513374 คันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสวยแล้วก็เรื่องของโครงสร้างเนี่ยเดิมนะครับก่อนถ่ายเนี่ยเช็คให้แล้วนะไม่ใช่ว่าเจอแล้วถ่ายเลยนะครับเช็คให้ก่อนนะครับว่าเฮ้ยคันนี้โอเคไหมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันด้านในนะจะเป็นสีเบจนะครับตัดกับสีดำแบบนี้นะครับกระจกหน้าเป็นออโต้นะครับลำโพง tweeter นะครับนี่สันเหลี่ยมคมต่างๆนะครับแล้วก็ภายในสะอาดสะอ้านนะครับพวกนี้เป็นรถเช่าหมดสัญญานะครับหมดสัญญา5ปีได้ push start นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะ101,000 104,000เดี๋ยวผมเข้าไปสตาร์ทให้พี่รับชมเลยว่าชึ่งเดียวติดไหม นี่ชึ่งเดียวติด สบายๆชิวๆนะครับรถจากเพชรยนต์ขออนุญาตปิดก่อนนะครับเพลงดังแอร์เย็นแน่นอนนะแอร์ก็ใช้งานแบบหมุนมือง่ายๆแบบนี้นะครับ power outlet มีให้แบบนี้มันทนนะครับเราเน้นรถที่ไม่ได้เน้นฟังก์ชันแบบเวอร์นะครับเราเน้นใช้งานจริงอึดๆถึกๆทนๆนะครับเลือก Altis นะครับแล้วก็นี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับพวงมาลัย multifunction แอร์แบ็กคู่หน้ามีเนาะแล้วก็มีที่เสา A คือตรงนี้นี่เสา A เสา A นะครับสองฝั่งซ้ายขวานะครับ เสา A สองฝั่งซ้ายขวาแล้วก็จะมีในส่วนของขาคนขับนะครับด้านหน้ามีแอร์แบ็กให้5ใบความปลอดภัยเทียบเท่ารถราคาเป็นล้านเลยนะแล้วก็ตรงนี้นะครับเบาะนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดหนุนให้นะครับให้มันแน่นนะครับให้มันเหมือนใหม่นะครับเบาะหนังใหญ่ๆแบบนี้นั่งสบายแน่นอน นี่กุญแจเป็นแบบ Smart Entry นะครับแบบนี้นะครับก็เป็นเซ็นเซอร์นะสามารถเปิดท้ายจากตรงนี้ก็ได้อ่ะใครกำลังมองหานะครับรถไว้ใช้งานนะครับใช้งานจริงนะครับใช้งานในบ้านในครอบครัวอ่ะด้านหน้านะครับมีฟิล์มลามิน่ารอบคันนะครับรอบคันมีฟิล์มลามิน่านะมีกระจกแบบกันหนีบแบบนี้นี่ปึ้งนะครับไม่เจ็บนะอันนี้มันเป็นแบบเป็นระบบของเขานะกันหนีบนะครับ ได้กระจกกันหนีบแบบนี้ลำโพง tweeter ด้านบนมีให้แล้วไมล์เฉลี่ยใช้งานต่อวัน60โล ชิวๆเอาไปใช้ต่อได้ชิวๆคันนี้ 439,000 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,400 ปี 18 นะครับไมล์แสนเดียวเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายากนะครับส่วนใหญ่เป็นสีบรอนซ์นะถ้าเป็นสีบรอนซ์ rate ราคาประมาณนี้ถูกกว่านี้10,000นะครับพี่ๆจะได้ไมล์ประมาณสัก 80,000 แล้วตอนนี้ 70,000 หมดเกลี้ยงแล้วนะครับเหลือไมล์ 80,000 แล้วแต่ถ้าเป็นสีดำนะผมขอเนี่ยครับขอราคานี้นะครับ439นะครับแล้วก็ไมล์ประมาณ100,000นะไมล์เยอะประมาณสัก 20,000 30,000 นะครับแต่ได้สีดำที่หลายๆท่านหากันนะครับมันหายากนะมันส่วนใหญ่รถหน่วยงานเนี่ยต้องบอกว่า 90-95% เนี่ยเป็นสีบรอนซ์นะครับดังนั้นสีบรอนซ์ราคาจะ drop กว่านิดหน่อยนะครับแต่สีดำก็จะแข็งกว่า มาเบาะด้านหลังนั่งสบายแน่นๆนะครับพวกนี้รถบริษัทรถเช่าเนี่ยด้านหลังไม่ค่อยนั่งนะครับขับกันเต็มที่ก็2คนนะครับนั่งกัน2คนอ่ะนี่ครับรองรับ ISOFIX คาร์ซีทเด็กนะครับ แล้วก็มี belt ให้3จุดแอร์แบ็กหลังมีให้เดี๋ยวลองไปนั่งหลังดู นี่นั่งหลังนะโปร่งสบายมองไปด้านหน้าก็ดูดีนะดูหรูหรานะครับด้านบนนะสะอาดสะอ้านนะครับมีรอยเลอะนิดนึงตรงนั้นเดี๋ยวทำความสะอาดให้แต่ข้อดีของพวกรถบริษัทรถหน่วยงานนะครับไม่มียันนะครับไม่มียันนะไม่ต้องมาเช็ดใหม่ให้มันแบบ เลอะนะครับแบบนี้อ่ะด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์ให้อีก2จุดนะครับแอร์แบ็กหลังความปลอดภัยมีให้นะครับซ้ายขวา2ฝั่งแอร์แบ็กมีทั้งหมด7ใบผมนั่งแบบนี้นั่งสบายๆเข่าไม่ติดนะครับหัวไม่ติดเพดานนั่งสบายๆชิลๆนะครับความปลอดภัยดีเยี่ยมนะอยากได้รถอึดๆถึกๆทนๆไว้ใช้งานนะคันนะ Altis นะผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะขออภัยทางเลือกที่ดีอย่างแน่นอนมาเดี๋ยวผมพาไปรับชมในโหมดถัดไปคือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกัน นะครับเดี๋ยวพาดูโครงสร้างนะครับ เริ่มจากด้านข้าง นี่นะครับ หัวน็อตนะคมๆเดิมๆมีแต่รอยฝุ่นนะครับอันนี้มันเพิ่งเข้านะครับยังไม่ล้างเลยนะครับยังไม่ลอกติ๊กเกอร์พวกตาต่างๆนะเห็นด้านหน้านะครับพวกติ๊กเกอร์ที่แปะรถนะครับของเดิมออกเลยนะครับ หัวน็อตคมๆเดิมๆนะสปอตเม็ดอาร์คนะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบ เดี๋ยวดึงนะครับแกะเช็คละเอียดนะตามคอนเซปต์นะครับดูละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองแบบนี้เดิมนะครับแบบนี้เดิม มาดูด้านหลังกัน นี่รอยหนีบชุบเบาะสีนะครับสปอตเม็ดอาร์คต่างๆ สวยเดิมเลยนะครับไม่มีชนนะครับไม่มีชนไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีโป๊สีไม่มีเคาะไม่มีทำใหม่เช็คประตูกันบ้างนะครับนี่ประตูนะครับสปอนเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆประตูหน้ากัน นี่ นะครับสวยเดิมนะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนนะครับคันนี้นะครับคันไหนนะที่ผมบอกว่าซื้อได้นะคัดมาให้แล้วเนี่ยคันนั้นนะพี่ๆสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับผมรีวิวให้ละเอียดลูกค้าบางท่านนะครับเมื่อวานนี้ต้องบอกงี้เมื่อวานนี้นะครับวันเสาร์ที่10นะครับมีลูกค้ามาจอง Altis 3คัน ซื้อสด2นะครับจัดไฟแนนซ์1นะเขามาดูเนี่ยเขาแทบจะไม่ต้องดูอะไรเยอะเขาบอกว่าเขาดูในคลิปน้องเนี่ย ดูพี่เห็นละเอียดแล้วนะครับมาดูนี่ก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะครับแต่ผมก็จะ list ไว้นะครับว่าคันไหนน่าสนใจใน rate ราคานั้นๆ นะครับให้พี่ๆก่อนนะอยากได้สิทธิพิเศษแบบนี้ add ไลน์หาผม ID PEK152 อยากได้ผู้ชำนาญการในการแนะนำรถให้นะครับดูรถให้ดูรถเป็นแบบนี้นะ add ไลน์ ID PEK152 นะครับเดี๋ยวผมส่งรถให้พี่ๆเลือกชมก่อนนะครับมาถึงก็สามารถตัดสินใจได้เลยนะหรือถ้าอยากมาดูเองนะครับ ขอเลยครับนิดนึงนะครับ add ไลน์หาผม ID PEK152 นะเดี๋ยวผมมีคนต้อนรับนะครับเวลาเข้ามานะครับผมจะได้เตรียมรถนะคันไหนมันอยู่โกดังไหนนะเพราะต้องบอกงี้เพชรยนต์เนี่ยเรามีโซนเนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย มันจะมีอยู่3จุดนะครับที่รถอยู่ นะครับพี่ๆท่านไหน add ไลน์มาก่อนเนี่ยผมจะได้เตรียมไว้นะครับเตรียมกุญแจเอาไว้นะแล้วเดี๋ยวพาไปดูทั้งหมด อ่ะด้านหลังนะหัวน็อตคมๆนะตรงนี้นะซอกนะครับไม่มีรอยแกะ นะครับไม่มีรอยขันไม่มีรอยไขไม่มีรอยขยับแผ่น plate นะครับอยู่ตรงๆแบบนี้เดิมๆมาดึงด้านข้างดูกันสปอตเมนอาร์คต่างๆนะครับทุกซอกทุกมุมนะครับคันนี้ไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีชนหนักอย่างแน่นอนหลังคาก็ไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีตีลังกานะครับไม่มีเขาเรียกว่ารอยทำมาอย่างแน่นอนนะครับ เราเน้นขายรถสวยรถเดิมนะครับกระจกแท้ทุกบานนะครับใครกำลังมองหา Altis นะสีดำเข้ามาแล้วก็อย่าพลาดกันนะครับนานๆเข้ามาทีนะล็อตนี้นะสีบลอนด์แทบหมดเลยนะครับสีดำไมล์ไม่เยอะด้วยไมล์แค่ 110,000นะเฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละ60โล นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะครับฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ7,400คันนี้ มาเดี๋ยวผมเปิดโครงสร้างหลักโครงสร้างห้องเครื่องนะครับให้พี่ๆรับชม มาดูห้องเครื่องกัน นี่ครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะฝาเฝอต่างๆอยู่ครบๆเดี๋ยวเราเช็คกันก่อนนะว่า3เฉดเนี่ยเฉดเดียวกันไหมปั๊ม 3L 3R นะครับไฟหน้าไม่มีรอยแกะ ไฟหน้าไม่มีรอยแกะนี่โอเคนะครับตรงนี้นะครับน็อตเขาเรียกว่าน็อตคานหม้อน้ำนะครับไม่มีรอยแกะเลยนะครับตาปั๊มต่างๆอยู่ครบๆสติ๊กเกอร์คำเตือนครบนะข้างหน้า2จุดข้างบน3จุดเดี๋ยวเรามาดูกันไฟหน้าแท้เดิมไทยโคอิโตะนะครับหัวน็อตตรงนี้ไม่มีรอยแกะ ไม่มีรอยแกะเลยนะตรงนี้นะครับข้อต่อ ABS ต่างๆแก้มไม่เคยโดนมานะชิ้นนี้ไม่เคยโดนมาอย่างแน่นอนด้านในหัวน็อตคมๆเดิมๆนะมีรอยฝุ่นหน่อยนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ตรงนี้นะครับของแท้ของเดิมนี่สปอตเม็ดอาร์คต่างๆซีลซิลิโคนนะรูระบายอากาศแบบนี้สวยเดิมแท้แน่นอนนะครับด้านบนไม่มีรอยจิ้มมา นี่ติ๊กเกอร์คำเตือนนะครับติ๊กเกอร์มก สวยๆแบบนี้นะครับไม่ใหญ่พลาดกันใครกำลังมองหา Toyota Corolla Altis นะครับ mark สีอยู่ครบน็อตเดิมแบบนี้นะครับ add ไลน์ครับผม ID PEK152 นะหรือโทร 0659513374 คันหน้ากันนี่คันหน้านะครับคันหน้าอยู่ตรงๆครบๆนะครับตาปั๊มต่างๆครบๆคันนี้นะครับเดี๋ยวผมสรุปให้ฟัง Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะครับคันนี้เลขไมล์เป็นแค่ 110,000 นะครับเฉลี่ยใช้งานต่อวันวันละ60 กิโลปี 18 1.6 รุ่น G รถหน่วยงานปลดระวางนะครับรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ที่มาที่ไปอย่างชัดเจนคันนี้ราคาเพียงแค่ 439,000 นะครับ ขับไปใช้งานต่อได้อีกหลัก10ปีนะ คุ้มๆทนๆนะแล้วได้สีดำแต่ถ้าใครอยากได้สีบรอนซ์เงินนะครับ อย่างคันนั้นนะเดี๋ยวผมพาเดินโฉบนิดนึงนะ เดี๋ยวพาเดินโฉบนะครับคันนี้นะคันนี้ไมล์80,000พอดีนะครับไมล์น้อยกว่านะ ปีเดียวกันนะครับคันนี้ได้รถปี 18 ปลายปีด้วย 1.6 รุ่น G นะครับทะเบียน 3467 เดี๋ยวจะถ่ายเหมือนกันคันนี้ไมล์แค่ 80,000นะเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่รถของปตทเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้ ราคาถูกกว่า10,000ด้วยนะ แล้วไมล์น้อยกว่ามา30,000โลนะคันนี้ 1.6 รุ่น G เหมือนกันปี 18 429,000 คันนี้ฟรีดาวน์จะผ่อน 7,300นะครับได้ไมล์น้อยกว่าแต่เป็นสีบรอนซ์ไงครับสีบรอนซ์เนี่ยมันจะมีเยอะนะครับ ถ้าสีดำเนี่ยมันไม่ได้เข้ามาบ่อยๆนะ เข้ามาแล้วอย่าพลาดกันนะครับ ใครสนใจสีดำคันนี้จบเลยนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 7,300นะครับ439,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อน7,400ขออภัยนะฟรีดาวน์ผ่อน7,400สนใจ add ไลน์มานะครับ เดี๋ยวผมมีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.79 อ่ะสนใจก็ add ไลน์เข้ามาโทรเข้ามาได้นะครับ มาปรึกษากันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไร ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ